สวัสดีคุณผู้ชมนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่สอนใช้คอมพิวเตอร์ Channel นะครับแหล่งเรียนรู้ทางด้านไอที คลิปวิดีโอนี้นะครับผมจะมาบอกวิธีแก้ปัญหานะครับที่ว่าแป้นพิมพ์นะครับเป็นตัวเลขนะครับผม ก็คือแบบว่าเหมือนผมจะพิมพ์นะครับ ไม้เอกสระอาอย่างเงี้ยครับพวกสระแล้วหรือสอเสือนะครับก็จะเป็นเลขนะครับเนี่ยจะขึ้นแบบนี้เลยครับหรือพิมพ์สระอีรอเรือนอหนูนะครับก็จะเป็น 2 3 4 5 6นะครับเรียงเป็นตัวเลขไปเลยนะครับ ปัญหานี้นะครับเกิดจากปุ่ม Num Lock นะครับค้างนะครับ หรือคุณผู้ชมที่เคยเอาโน้ตบุ๊กนะครับไปเสียบกับแป้นพิมพ์นอกนะครับ หรือแป้นพิมพ์คอมพิวเตอร์แล้วคราวนี้เปลี่ยนปุ๊บ Num Lock มันก็เลยค้างนะครับ วิธีแก้ไม่ยากครับผม ให้คุณผู้ชมนะครับ หาปุ่ม FN นะครับ ปุ่ม FN นะครับ อยู่ใกล้ๆ Control หรือ อยู่ระหว่างปุ่มWindows นะครับ อยู่กึ่งกลางกันเลยนะครับ จะเขียนคำว่า FN นะครับ ถ้าเจอปุ่มนั้นแล้วนะครับ ให้คุณผู้ชม นะครับ ไปหาอีกปุ่มหนึ่งครับ จะเป็นปุ่ม Num Lock นะครับ Num Lock ก็คือ NUM นะครับ แล้วก็ LK นะครับเขาจะเขียนว่า Num Lock นะครับ หรือเป็นปุ่ม Num Lock โดยตรง หรือเขียน Num Lock โดยตรงเลยนะครับ ลองหาดีๆอยู่บนด้านบนนะครับ อยู่ด้านบน นะครับ พอคุณผู้ชมเจอ 2 ปุ่มนี้แล้วให้กดค้างไว้ครับ FN บวกปุ่ม Num Lock ค้างไว้ครับ พร้อมกันนะครับ กดพร้อมกัน พอคุณผู้ชมกดค้างเรียบร้อยแล้ว แล้วปล่อยเรียบร้อยแล้วครับ ให้ลองเทสนะครับ ลองพิมพ์ดูครับ ไอ้ปุ่มที่เป็นตัวเลขนะครับ เดี๋ยวผมจะพิมพ์ดูนะครับ เนี่ยครับผม นะครับ ก็พิมพ์ เป็นตัวอักษรภาษาไทยได้แล้วนะครับ ตอนแรกเป็นตัวเลขนะครับ ก็ลองเอาวิธีนี้ไปใช้งานได้นะครับผม เป็นวิธีแก้นะครับแบบง่ายๆนะครับ อันนี้อัปเดตให้ใหม่นะครับสำหรับคุณผู้ชมท่านไหนนะครับ ที่หาวิธีแก้ปัญหาหรือเพิ่งเกิดปัญหานี้อยู่นะครับ แล้วเจอคลิปนี้นะครับ ลองเอาวิธีนี้ไปแก้ได้ รับรองว่าแก้ได้แน่นอน สาเหตุเกิดได้หลายอย่างนะครับ 1นะครับ อาจจะเกิดจาก Num Lock ค้าง 2 คุณผู้ชมอาจจะ เอาแป้นพิมพ์นอกนะครับ มาเสียบกับโน้ตบุ๊ก ส่วนมากจะเกิดจากโน้ตบุ๊กนะครับ แล้วมาเสียบแล้วคราวนี้ดึงออกนะครับ แล้วคราวนี้ ตอนเราพิมพ์ก็เป็นตัวเลขนะครับ เพี้ยนเป็นตัวเลขไปนะครับ ก็คือปุ่ม Num Lock มันค้างนะครับผม การกด FN กับ Num Lock เนี่ยก็คือการเปิดปิด Num Lock นั่นเองนะครับผม โอเคครับผมคลิปวันนี้ก็ประมาณนี้ครับ ถ้าชอบยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยนะครับ ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะ จะได้ไม่พลาดสาระดีๆแบบนี้นะครับ ส่วนคลิปหน้านะครับ อยากให้ผมสอนอะไรคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปวิดีโอได้เลย ส่วนคลิปวันนี้ สวัสดีครับ